สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดถึงวิธีการแก้ไขนะครับ ทุเรียนใบเหลืองรากไม่เดินนะครับ เป็นเรื่องของการปลูกทุเรียนใหม่ๆนะครับ ก็จะเป็นปัญหานะครับ ที่จะค่อนข้างเจอกันทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูให้ไปดูนะครับ วิธีการที่ผมทำไปเสร็จเมื่อกี้ ผมคงอธิบายวิธีการทำนะครับ ว่าทำขั้นตอนอย่างไรบ้างนะครับ เมื่อกี้ผมทำเสร็จไปแล้ว ก็เลยคลุมฟางนะครับ เดี๋ยวผมจะรื้อฟางออกก่อนแล้วก็อธิบายเป็นขั้นเป็นตอนไปนะครับ ก็คือประมาณนี้นะ ผมจะรื้อฟางออกก่อนนะครับ ก็ทุเรียนต้นนี้ก็ปลูกได้ประมาณห้าวันแล้วนะครับ วิธีการที่ผมทำนะครับ ถ้าใครหรือใครเจอปัญหาทุเรียนใบเหลืองนะครับ ผมจะให้เราดูรัศมีทรงพุ่มของใบนะครับ ของต้น กิ่งไหนที่ออกห่างที่สุดนะครับ ให้เราพรวนดินตรงนั้นนะครับ ก็คือสังเกตดูใบตรงนี้นะครับ แสดงว่าปลายใบตรงไหนให้เราพรวนดินตรงนั้นก็คือบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ให้พรวนลึกประมาณ สิบถึงยี่สิบ เซนนะครับ ให้มีความกว้างนะครับ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนนะครับ พอเราพรวนดินเสร็จเนี่ย ให้เราหาปุ๋ยหมักนะครับ มาใส่บริเวณนี้ต้นประมาณสักสามกำมือนะครับ ส่วนของผมผมจะใส่แฟร์ฮิวมัสนะครับ แล้วก็เอฟพลัสสลับกันไปนะครับ ก็ต้นหนึ่งประมาณสามกำมือนะครับ ก็จะใส่ทุกๆสิบห้าวันนะครับ เป็นวิธีการที่ผมทำ พอเราพรวนดินอะไรทุกอย่างเสร็จนะครับ เราใส่ปุ๋ยเสร็จ เราก็เอาฟางมาปิดนะครับ ใครมีฟางมีหญ้าเป็นหญ้าแห้งก็เอามาปิดไว้แบบนี้นะครับ เพื่อป้องกันรักษาความชื้นนะครับ ก่อนที่เราจะรดน้ำนะครับ ให้เราคลุมก่อน ให้เราคลุมก่อน เนื่องจากน้ำจะเป็นตัวตีให้ดินแข็งเร็วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลดการปะทะนะครับ พอเราคลุมอะไรแบบนี้เสร็จนะครับ บริเวณโคนต้นเราอย่าไปคลุมนะครับ ให้ห่างประมาณหนึ่งคืบหนึ่งคืบจากถุงเดิมนะครับ นี่เห็นไหมถุงเดิม แล้วก็จากลำต้นก็ประมาณหนึ่งคืบ ไม่ต้องไปคลุมหรือคลุมบางๆก็ได้นะครับ หลังจากนั้นวิธีการรดน้ำนะครับ ให้เรารด บริเวณตั้งแต่ปลายใบตรงนี้ลงมานะครับ บริเวณรอบๆที่เราพรวนเมื่อกี้นะครับ อย่าไปรดที่โคนต้นนะครับ เนื่องจากเกิดการสะสมความชื้นก็ทำให้ทุเรียนขาดออกซิเจนใบก็เหลืองได้เช่นกันนะครับ ปุ๋ยก็เช่นกันนะครับ อย่าไปใส่ที่บริเวณโคนต้น ให้ใส่บริเวณปลายใบตรงนี้นะครับ เหมือนกันทุกๆครั้งนะครับ ส่วนการรดน้ำนะครับ ก็ให้ดูความชื้นเป็นหลักนะครับ วิธีรด ให้ดูว่าความชื้นที่ทุเรียนต้องการก็คือประมาณ สามสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความชื้นดิน ให้เรากำแล้วก็วัดนะครับ คร่าวๆแบบนี้ฮะ อย่างนี้แสดงว่าความชื้นยังเยอะอยู่ไม่ต้องลดนะครับ นี่ก็เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องลด หรือเพื่อนๆหาเครื่องวัดนะครับ ที่มีขายตาม Lazada ครับ ก็ร้อยกว่าบาท มาปักนะครับ ดูที่ความชื้น ถ้าต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราค่อยลดนะครับ สามสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เริ่มลดได้ แต่ลดไม่ต้องเยอะนะครับ สำคัญคือให้ลดบริเวณปลายใบของเขาแบบนี้นะครับ อย่าไปลดที่โคน แล้วก็การวางท่อสปริงเกอร์ นี่ผมสมมุติว่าเป็นท่อสปริงเกอร์นะครับ อย่าวางใกล้แบบนี้นะครับ เนื่องจากทุกครั้งที่เวลาตีหัวสปริงเกอร์นะน้ำที่เป็นรัศมีเขาออกข้างก็จริงครับ จะมีน้ำบางส่วนไหลลงมาตามท่อ จะมาสะสมอยู่ที่โคนต้นจำนวนมากนะครับ ก็จะทำให้การระบายน้ำขาดออกซิเจน ก็ส่งผลให้ต้นเหลืองได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็สำคัญนะครับ ก็เป็นวิธีการคร่าวๆนะครับ ในการดูแลป้องกันทุเรียนใบเหลืองและเป็นการแก้ไขด้วยนะครับ วิธีการนี้ก็จะช่วยได้ หลังจากนั้นก็มีการฉีดนะครับ ให้เราใช้จุลินทรีย์นะครับ ถ้าต้นไม้ของเพื่อนๆใบเหลือง หยุดใช้ปุ๋ยเคมีทุกชนิดนะครับ หรือจำเป็นต้องใช้ก็ให้ลดปริมาณลงครึ่งหนึ่งของอัตราส่วนปกตินะครับ ส่วนของผมเนี่ยผมจะใช้พวกจุลินทรีย์ต่างๆครับฉีดนะฉีดพ่นก็ใช้น้อยครับ สิบถึงยี่สิบ ซีซีนะครับ ทุกๆเจ็ดวันนะครับ ก็ลักษณะต้นก็จะเป็นประมาณนี้ครับ โอเค ก็เป็นวิธีการนะครับ ดูแลต้นทุเรียนของเรานะครับ แก้ไขอาการใบเหลืองต่างๆได้ด้วยนะครับ โอเค สวัสดีครับ